เฮ้ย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  เฮ้ย นี่คือเต็นท์ในการพักของเราคืนนี้ครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะ modify ในการ บังหมอกบังอะไรเนี่ยครับให้มันดูดีหน่อย เพราะว่าตอนเช้าที่ผ่านมานี่หมอก เยอะมากนะครับ ก็เลยต้องมีผ้ามากันอีกรอบหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็จะมีพวกแนวแสงโซลาร์เซลล์เยอะหน่อย เจ้าของนาเจ้าของสวนเขาใส่ไว้นะครับก็ ดูดีครับง่ายด้วย ในการดูแลครับไม่ใช่อะไรครับมันไม่ใช่ว่ามืดเกินไป ถือว่าโอเคครับ ไปกันนะครับผม เอาละครับผมไปเริ่มยามกันเลยครับ เอา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ย มา กันเอาวะ เฮ้ย เฮ้ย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 ตลอด
เป็นไงล่ะทีนี้
เรียบร้อยดี หลุด เฮ้ย เสียงทางนี้ โอ้ ปลาหมอครับ ตัวใหญ่อยู่ คืออยู่คืออยู่ นี่ ใส่มันมาตรฐานเลยครับผม จัดไปครับ ครับ อู้ กระโดด เอาเลยเว้ย เอาเลย ปลาคอครับพ่อแม่พี่น้อง อึบ อึบ โอ้โหนี่ ตัวประมาณเลยครับผม คือ อืม
ฐานนี้ไม่
นี่ครับ โอ้อันนี้มงเท่งครับผมตัวน้อย นี่ จะกินอีก โอเคครับ ยามต่อ หน่อยหนึ่งก็นับเหมือนตานายบอก เฮ้ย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  เฮ้ย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเสียว เสียวหลุดครับ เอาละ ตัวกำลังเงาเงา นี่เลยครับผม กัดไม่ลึกเท่าไหร่ เอาละ อีกแต้มหนึ่งครับ ยาวกันต่อยาวกันต่อ จิงกาแกล
โอ้ เหลือเต้เหลือ
พิเกต เอาละครับผม นี่ครับไปครับ เดี๋ยวจะมาดูรอบต่อไปครับผมว่าจะเป็นเช่นไรครับ ครับผมสองตัวสามตัวแรกที่ตกมาครับก็เป็นเมนูวันนี้ก่อนนะครับ ช่วง เย็นๆช่วงพลบค่ำที่ผ่านมาครับผม นี่ฮะเป็นเมนูแซ่บๆกันครับมาด้วยครับเซมไซจะด้วย
และนี่ก็คือตะขอเบ็ดตกปลาของผมครับ จะใช้ยี่ห้อนี้ฮะ จริงๆก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะฮะแต่ผมชอบรุ่นนี้มากกว่า แกะตัวเก่าออกแล้วก็ทำการมัดคล้องเข้าไปในตัวเบ็ดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ คันเบ็ดเรานี่ใช้มาแล้วหนึ่งปีครับ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วครับ ความสนุกยังมีต่อเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าจุงก้าซิมไซสวัสดีครับ
โอ้ย โชว์เลยโชว์เลย นี่ อืมเอ้ยเห็นไฟไปทางอื่นดิ เออนี่ครับผมโอเคครับ มาทาน อืมอุ้ยเกือบขาดเลยทีเนี้ย
อืม